เกษตรกรคนหนึ่ง มีลูกชายอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน ลูกชายคนโตชื่อว่าทาโร่ ลูกชายคนรองชื่อว่าจิโร่ ลูกชายคนที่สามชื่อว่าซาบุโร่ และลูกชายคนสุดท้ายน้องสุดมีชื่อว่าชิโร่ หนึ่งโล่สองโล่สามบุโร่ ได้รับแอปเปิลยักษ์จากคุณพ่อคนละสองผล รวมเป็นหกผล ส่วนน้องเตาอังโล่เอ้ยสี่โล่ได้แอปเปิลเพียงแค่ผลเดียว เพราะเป็นน้องคนเล็กที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เมื่อพ่อมอบแอปเปิลให้ลูกๆแล้ว พ่อจึงกำชับกับลูกๆว่า แอปเปิลแบบนี้หากินยาก เป็นแอปเปิลอย่างดี เอาไปกินซะนะ อย่าเอาไปให้ใครกินล่ะ ในคืนต่อมา พ่อเรียกลูกๆทั้งสี่มาหาอีกครั้ง แล้วถามลูกทีละคนเกี่ยวกับแอปเปิลที่ได้รับไป พ่อถามอังโล เอ้ย สี่โล ลูกคนเล็กก่อน ว่าแอปเปิลเป็นยังไงบ้างลูก สี่โลแลบลิ้มเลียริมฝีปาก แล้วตอบพ่อว่า ผมกินหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมากๆ พ่อยิ้ม แล้วถามหนึ่งโล ลูกชายคนโตบ้างว่า แล้วลูกล่ะ แอปเปิลเป็นยังไงบ้าง หนึ่งโลตอบว่า ผมกินหมดแล้ว มันอร่อยมาก แล้วผมก็เอาเมล็ดของมันไปปลูกเรียบร้อยแล้วครับ พ่อยิ้ม พร้อมกับชมหนึ่งโลว่า เยี่ยมเลย เจ้านี่สมเป็นลูกชายคนโตของเกษตรกรจริงๆ หลังจากนั้นพ่อก็ถามสองโลลูกชายคนรองว่า แล้วเจ้าล่ะ แอปเปิลเป็นอย่างไรบ้าง สองโลตอบพ่อเขินๆว่า ผมยังไม่ได้กินหรอกพ่อ คือผมเอาแอปเปิลไปให้เพื่อนดู เพื่อนอยากกิน ผมก็เลยขายไปทั้งสองลูก ได้กำไรเยอะเลยครับ พ่อส่ายหัวด้วยความเอ็นดู แกมละอาใจ แล้วจึงพูดว่า เจ้านี่ชอบทำอะไรนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย ซื้อมาให้กิน กับเอาไปขาย แต่ก็ยังดีที่มีหัวการค้า ท้ายสุด พ่อหันกลับมาถามลูกชายคนที่สามบ้างว่า แล้วเจ้าล่ะ สามบูโล แอปเปิลเป็นยังไงบ้าง สามบูโลเป็นคนหัวอ่อน พูดน้อย แต่จิตใจดี เมื่อพ่อถาม เขากลับก้มหน้าก้มตาหลบสายตาพ่อ และไม่ยอมตอบพ่อ จนพ่อต้องถามเขาอีกครั้ง พอเห็นท่าทางของลูกชายก็พอจะคาดเดาได้ พ่อจึงบ่นออกมาว่า อุตส่าห์ซื้อแอปเปิลอย่างดีมาฝาก แต่พอให้อะไรไป เจ้าก็คงเอาไปแบ่งคนอื่น เหมือนทุกๆครั้งอีกใช่ไหม สามบูโร่เม้มปากตาแดง เหมือนคนที่กำลังจะร้องไห้ แต่เด็กหัวอ่อนที่เชื่อฟังพ่อรู้สึกผิด จากนั้นเขาก็สารภาพกับพ่อว่า พอดีเพื่อนของผมไม่สบายมาก เขานอนป่วยอยู่หลายวันแล้ว ผมเลยเอาแอปเปิลอย่างดีที่พ่อให้ เอาไปให้เขา แต่ผมไม่ได้เอาไปให้เขากินนะ ผมแค่ แค่วางไว้ที่ข้างเตียงเขาเฉยๆ แล้วก็กลับมา สามบูโร่บอกพ่อ เหมือนอยากบอกให้พ่อรู้ว่า เขาไม่เคยลืมคำที่พ่อกำชับไว้เลย แต่เขาอยากให้กำลังใจเพื่อนที่ป่วยอยู่ เมื่อพ่อมองลูกชายผู้มีจิตใจดีงาม พ่อก็ส่งยิ้มให้สามบูโร่อย่างอ่อนโยน จากนั้นพ่อก็พูดกับลูกๆทุกคนว่า สามบูโร่เป็นคนที่มีจิตใจดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งที่พวกเราต้องจำไว้คือ พวกเราต้องไม่ลืมหัวใจดีงามแบบนี้นะ ลูกๆทุกคนพยักหน้าและมองสามบูโร่ด้วยความชื่นชม ในที่สุดนิทานเรื่องนี้ก็จบลงอย่างมีความสุข